ถ้าออกแบบนี้น่าจะโดน ถ้าออกแบบยังออกแบบนี้นะ
เรา อ่า
น่าจะโดนอยู่เพราะถ้าเวลาแบบนี้
เราน่าจะได้
ต่างคนต่างมั่นใจในรถตัวเองครับวันนี้เจ้าของรถก็เช็ดตายเลยเหมือนกันรถผมมาคักๆเลย
ครับ
วางเช็ดผมบ้างนะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับ RaceBoyz นะครับแล้วก็วันนี้เป็นงานเฉพาะกิจนะฮะเราอยู่ที่สนามแข่ง B Race Drag Thailand Dragway นะครับหรือว่าเป็นสนาม สมุทรสาครนะครับเก่านะครับตอนนี้ก็มีการปรับปรุง track ใหม่แล้วนะครับวันนี้เรามา เยี่ยมเยียนสนามนี้นะครับเนื่องจากมีไฟพิเศษนะครับระหว่าง GTR นะครับ Skyline R34 นะครับกับ KR นะครับโดยมีเงินรางวัลเนี่ยประมาณ3ล้านบาทเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันแล้วกันครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวรถนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็มีการขิงกันนะครับผ่าน Facebook มาตลอดเวลานะครับแต่ว่าทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันนะครับทางพี่ป้อมแล้วก็พี่แชมป์นะครับก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับก็มีการ ทางพี่ป้อมก็มีการหาคู่วิ่งนะครับในการที่เชงนะครับเพราะพี่ป้อมก็เป็นคนมั่นใจที่ทำรถมานะครับกับ KR ก็อยู่กับ KR มาสักพักหนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะวิ่งกันประมาณ3 ทุ่มแต่ตอนนี้ปัญหาคือสภาพอากาศนะครับ สภาพอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีฝนตกมาปล่อยๆตลอดเวลานะครับตอนนี้นี่พื้น track ก็เปียกนะครับแล้วก็ เดี๋ยวดูมอไซค์ซ้อมกันหน่อยนะ ก็บอกไว้เลยนะครับว่าสภาพแบบนี้นี่วิ่งค่อนข้างยากนะครับมี อากาศเนี่ยลมแรงนะครับแล้วก็มีฝนตก มาตลอดเวลานะครับ จับตา ดูอุ๊ยเห็นไหมฮะ เพราะมันน่าจะวิ่งยากนะจากสถานการณ์สภาพอากาศแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับว่า จะเป็นยังไง
สวัสดีครับผมนี่ป้อมบุษราคำครับเจ้าของเจ้าทากเทอร์โบ
ครับ
ลำนี้ KR ลำนี้
คันนี้คือรถอะไรครับพี่
จริงๆรถคันนี้คือรถ touring
ครับ
นะรถ touring แล้วก็เรามาจัดสภาพเพื่อวิ่ง 402 เมตร
ครับ
นะเมื่อก่อนเคยเป็นรถแข่งที่ประจำการอยู่ที่ร้านกับพวกทำกันเองก็คือทีมเราไม่ได้ใช้ช่างที่มีชื่อเสียงใช้ช่างที่เป็นเพื่อนกันสมัยวัยรุ่นเนี่ยเราก็เป็นช่างที่แบบ
ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ
พอทำรถได้แล้วเราก็ลองทำรถวิ่ง
ครับ ครับ
เพราะทุกวันนี้อะไรมันหาซื้อทั่วไปได้เราก็มาจับประกอบแล้วลองวิ่งกันดูปรากฏว่าเวลามันอยู่อันดับต้นๆ
ครับ ครับ
ของรถพวกนี้
ครับ
แล้ววันนั้นเกิดอารมณ์ที่แบบเราอยากจะวิ่ง
ครับ
เขามีแมทวิ่งรถอยู่เราก็เลยท้าไปว่าอยากได้เชงสัก3 ล้านวิ่งกัน
ครับ
ซึ่งมอเตอร์ไซค์ไม่ติด
ครับ
ก็มาติดเจ้า GTR คันนี้
อ่า
ก็คุยกันเล่นๆว่าถ้าเราวิ่งกันเนี่ย soft ๆเอาสัก1.5 ล้านพอ
ครับ
แล้วปรากฏว่ามันก็มีกระแสของคนรัก GTR
ครับ
กับคนรักเจ้าสองล้อนะมีสองฝั่ง
ครับ ครับ
ซึ่งจริงนะจริงๆเราผมกับแชมป์ก็เพื่อนกัน
ครับ
แล้วเราก็เลยคุยเอาโอเค
ครับ
เราวิ่งกันนะแต่สิ่งที่เราจะ ไม่โกรธเคืองคือแพ้ชนะค่อยว่ากันใหม่
ครับ
เพราะนี้มันเป็นเหมือนเกมกีฬาที่เขาบอกว่ารถเขาก็ได้ในระดับ
ครับ
10 ปลายๆ
อ่า
เราว่ารถเราก็10 ปลายๆในระยะ 402 เมตรก็เลยคิดเห็นไม่ตรงกัน
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยมา battle กันได้คู่กับเจ้า GTR คันนี้
ครับเรื่องสภาพอากาศมีความกังวลไหมครับกับอากาศแบบนี้
จริงๆอากาศตัวนี้ถ้ากลัวเรื่องของฝนเรื่องของ track ถ้า track ลื่นเนี่ยปัญหาของเราคือรถเราเนี่ยมันจะออกค่อนข้างเสียเปรียบ
ครับ ครับ
เพราะอย่างเขาเนี่ยขับ4
อ่าฮะ
เขาจะตะกุยออกไปอย่างเราเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องของ track ลื่นก็จริงแล้วก็เรื่องของ ฝนเนี่ยมีปัญหาเลยถ้ามันลงเม็ดมาจริงๆเนี่ย อาจจะวิ่งไม่ได้อาจจะต้องขอยกไปก่อนแต่ถ้าไม่ลงยังไงก็วิ่งแน่นอนครับเพราะเราคิด
ครับ อืม ครับ
มั่นใจว่ายังไงเราก็แดกแน่นอน
ทำไมพี่ป้อมถึงมีความมั่นใจว่า KR จะชนะ GTR ได้ครับ
จากที่ผมดูประวัติศาสตร์ในการวิ่งรถเนี่ยจริงๆมันไม่มีรถพวกนี้ที่มันจะโอเคเรารู้ว่าปลายถ้าเกิน500ไปเนี่ยเราเสร็จมาแน่
ครับ
แต่ 400 500 เมตรเรายอมแต่ถ้า402
500 เมตร อ่า อ่า
เมตรระยะที่รถเราสุด
ครับ
คือ maximum ของเราเนี่ยสุดแล้ว
ครับ
แต่พวกนี้มันกำลังขึ้นผมคิดว่ามันไม่น่าจะสู้ได้
อ่า
แล้วกติกาการแข่งนี้คือชิงไฟ
ครับอ๋อ
พอชิงไฟนี่ผมยิ่งไม่กลัวเรื่องการชิงไฟเนี่ย
อ่าอ่า
คือพอชิงไฟปุ๊บออก
ครับ
เวลาที่เราทดสอบกันทดลองกันเนี่ย11ก็ดี11กลางๆก็ดีแต่เวลาชิงไฟเนี่ย
ครับ
ต้องมีหลุดกันประมาณ
ครับ
3-4 จุดแน่นอน
ครับ
ด้วยความตื่นเต้นเลย มีโอกาสสับเกียร์วืด
อ่า
แน่นอนถือว่าจบอย่างผมเนี่ยไปนิ่มๆ
ครับ ครับ อ่าอ่า
ก็เลยรู้สึกมั่นใจว่ายังไงก็ชนะเพื่อนๆที่อยู่ในวงการมอเตอร์ไซค์เขาก็มั่นใจ
ว่าต่อ ครับ
ว่ายังไงเราก็แดก
อ่า
นะเราก็เลยโอเคเราก็มั่นใจเพราะว่า ซ้อมมากันหลายวันแล้วนะ
ครับ
4-5 วันนะกับลูกชาย
อย่างเรื่องนักขับเนี่ยครับพี่คิดว่ามีผลมากไหมครับอันนี้นักขับใช้เมื่อขับมืออาชีพไหมครับ
จริงๆตัว มืออาชีพไหมตัวนี้ก็เป็นกึ่งมืออาชีพนะแต่ไม่ได้ถือว่ามีชื่อเสียงในระดับประเทศแต่ก็ไม่ได้
อ่าอ่าอ่า ครับ
turn pro แต่เราก็มั่นใจน้องคนนี้มากนะ
ครับ
ว่าเขาขี่ให้เราได้ยังไงก็มั่นใจนะเราดูจากทรงลักษณะออกตัวเราก็ พยายามขยับเวลา
ครับ
จริงๆเมื่อวานอย่างเมื่อวานอาจจะเป็นเรื่องของเนี่ยอากาศเวลาหลุดไปเกือบ12
ครับ
อย่างวันนี้ดึงกลับมาละแต่ยังไม่บอกแต่11ต้นๆวันนี้ดึงกลับมาละ นะก็อยู่ที่ว่า GTR ออกตัวดีหรือเปล่า ถ้าออกตัวไม่ดีคิดว่าน่าจะจบ อย่างวันนี้เราเห็นแล้วแอบดูแอบเหล่เขาตอนออกตัว เริ่มมีอาการของรถที่ไม่เอาถนนก็คือรถม้าสูงอ่ะ คือเราไม่กลัวเลยรถที่ม้าสูงๆพอมันม้าสูงๆปุ๊บมันเอาม้าลงถนนเนี่ยลำบาก นะม้าฝูงใหญ่ลงถนนนะเมื่อกี้เราแอบดูแอบเห็นละ
ครับ
แอบยิ้มในใจแล้วว่าแดกแน่นอนนะก็เลยรู้สึกมั่นใจก็เดี๋ยวฝากคนที่นะเป็น FC 2 ล้อชาว2ล้อสายควันทั้งหลายนะวัยรุ่นยุค 90 ฝากเชียร์นะครับเจ้าภาคเทอร์โบของผมนะและทีมงานรวมเพื่อนการช่างนะครับวันนี้เราจะแดกเจ้ากอซิลล่าให้ดูนะครับ ครับผม
ขอบคุณพี่ป้อมแล้วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผมชื่อแชมป์ครับ
ครับ
ครับ
พี่แชมป์วันนี้เราอยู่กับรถอะไรครับเนี่ย
Skyline R34 ครับ
ครับอันนี้อยู่กับพี่แชมป์มานานยังครับคันนี้
คันนี้ได้มาเกือบปีแล้วครับ
ครับ ที่ทำมามีอะไรบ้างครับ
วันนี้ก็พูดไม่หมดนะ
<laughs> เอาหลักๆแล้วกันครับพี่ที่เราเห็น
เอาหลักๆก็คือทำสี
ครับ
เป็น Midnight Purple 3 แล้วก็ช่วงล่างทำช่วงล่างเปลี่ยนโช้คครับแล้วก็เครื่องก็
ครับ ครับ
up CC
ครับ
ใส่ของแต่งเข้าไปประมาณนั้นครับโบเป็น
ครับ
T88
ครับบูทเท่าไหร่พี่
boost ตอนนี้อยู่บาร์8ครับ
ครับแรงม้าที่ได้
แรงม้า ที่ได้920กว่าม้าทำที่พี่เบนซ์แสงไทยครับ
อ๋อก็นี่เลยนะสลับหัวทางด้าน GTR เลยนะครับ
ครับผม
ทำไมพี่แชมป์ถึงชอบ GTR ครับ
ตั้งแต่เด็กอะเล่นเกมมันก็มีอะ
ใช่พี่
เล่นเกมมันก็มีในเกมอะแล้วนี้ว่าพอเราดูแล้วราคารถจริงเราพอจับต้องได้เราก็เลยซื้อประมาณนั้น
อ่า ครับสมัยเป็นความฝันวัยเด็กอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับใช่ครับชอบมาตั้งแต่วัยรุ่นอะไรเงี้ยเด็กๆเงี้ย
แล้วได้ครอบครองแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
รักนะ
มันมี character แบบไหนครับ
รักมันคือรถแบบเนี้ยผู้หญิงไม่มอง
อ่า
ขับไปครับผู้หญิงไม่มองหรอก
อ่า
มีแต่ผู้ชายมองมันมีความสุขตรงนี้แหละ
ผู้ชายด้วยกันอ่ะ ผู้ชายด้วยกันมองนะ
รถที่ให้ผู้ชายมองมันหายากครับ
ก็จริงนะพี่
ครับ
แล้ว character ของเขาเป็นยังไงอะครับเวลาขับ
character ของเขาคือขับ มันก็จะดิบๆหน่อยคือมันไม่เหมือนพวก
อ่าฮะ
R35 R35 มันจะเป็น auto มันจะเป็นไอ้มันอันนี้มันจะได้ออกดิบๆใช่เป็น
ครับ มีความ manual อยู่
manual ดิบๆขับ
อ่า
boost ติดเครื่องรอบมันก็จะ ดึงแบบ
ครับ
ลึกๆหน่อยครับรอบมันจะลึกหน่อยอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ครับ ครับ แล้วเรื่องของแบบ handling เรื่องของการแบบ
ดีมากครับดีมาก
เข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
เข้าโค้งนี่ดีมากครับดีมากเพราะรถมันเป็นระบบขับสี่เวลาเข้าโค้งอะไรมัน
ครับ อ่า ครับ
ตูดมันไม่ออกเยอะครับ
ครับ
มัน control ง่ายประมาณนั้นครับ
ครับ ตอนที่มาอยู่กับพี่แชมป์นี่มันเป็น900ม้าไหมครับ
ไม่ครับมาเดิมๆเลย
อ๋อเหรอสภาพเดิมๆครับ
มาเดิมๆเครื่องเดิมๆเลย 200กว่าม้า300ม้าเงี้ยครับ
อ๋ อก็
ครับมาถึงเรา
ทำไมถึงคิดว่าจะ up CC ให้มันหรือแรงม้าให้เยอะขนาดนี้ครับพี่
เป็นคนชอบขับรถแรงชอบแข่งรถ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วม้าขนาดนี้มาได้ประมาณกี่เดือนแล้วครับ
มาขนาดนี้เพิ่งเสร็จมาเพิ่งจะมาวิ่งที่นี่ที่แรกเนี่ยครับที่แรกเลย
อ๋อก็คือมาลองกับคันนี้เลย
ไม่เคยวิ่งเลยรถตั้งแต่เสร็จมาประกอบเครื่องเสร็จมาไม่เคยวิ่งเลยมีแต่ขับออกทริปไปพัทยาไปอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
แต่ถ้าวิ่งในสนามที่นี่ที่แรก
ครับ
ครับ
โอเคครับพูดถึงคู่แข่งหน่อยแล้วกันครับพี่มีความมั่นใจแค่ไหนครับกับ GTR
เอากันตรงๆผมก็มันก็50-50 อะครับ
คิดว่าแบบเราจะได้เปรียบเสียเปรียบยังไงบ้างครับ
เราเสียเปรียบมอไซค์เขาออกเร็วกว่าเขาชุดเร็วกว่า
ครับ อ่า
โอกาสพลาดน้อยกว่า
ครับ
อย่างเราโอกาสพลาดเยอะกว่า
ครับ
ครับมันวัดกันที่ว่าพลาดไม่พลาด
ครับ
แต่ถ้าไม่พลาดก็น่าจะสู้ได้ครับ
ครับแล้วถ้าโอกาสได้เปรียบของเราครับพี่คิดว่าเราจะใช้จังหวะตรงไหนในการขึ้นแซงเขาได้อะไรเงี้ยครับ
ผมว่าต้องนู่นอ่ะ201 เมตรไปแล้วถึงจะแซงได้
อ่าฮะคือต้นเราโดนแน่
แต่ต้นเราโดนแน่ต้นเราโดนออกไปเนี่ยเราโดนแน่
ครับ ครับ
ทีนี้ว่ามันต้องมีสมาธิในการขับ
ครับ
โดนไปเดี๋ยวเราค่อยไปช้อนท้ายเอาประมาณนั้นครับ
อ่า อ่า ผมแอบเชียร์อยู่นะฮะแล้วก็คิดว่าเราจะชนะ
ครับผม ต่างคนต่างมั่นใจในรถตัวเองครับวันนี้เจ้าของรถก็เช็ดตายเลยเมื่อกี้รถผมมาคักๆเลย
ครับ
วางเช็ดผมบ้างนะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวถ้าแพ้เช็ดให้ทั้งคันเลย
โอเค
แต่อันนี้พี่แชมป์ก็มองเป็นเกมกีฬา
มองเป็นเกมกีฬาพอครับไม่ต้องไปมองถึงการพนันเพราะว่าเดี๋ยวมันกดดันคนขับ
ครับก็เป็นพวกเป็นเพื่อนกันกับพี่ป้อมอยู่แล้ว
ก็เป็นเพื่อนกันครับแต่ว่าในเมื่อเราคุยกันว่ารถเขาก็แรงรถเราก็แรงมันก็ต้องมาตัดสินกันในนี้ครับ
ขอบคุณนะครับพี่เดี๋ยวรอดูครับ
ครับครับครับ
เป็นไงบ้างครับพี่
เวลายังไม่ค่อยดีเหมือนลื่นต้องไปจูนอากาศใหม่
กังวลไหมครับพี่กับเวลาที่เหลืออยู่
ไม่น่ากังวลเพราะว่ารถมันวิ่งผิดเวลานิดเดียวแต่ตอกเลข
ครับ
วินาทีหลัง
ก็ยังอยู่ในมาตรฐาน
ยังอยู่ในมาตรฐานแค่แบบผิดเพี้ยนนิดหนึ่ง60 ฟุตยัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าทำ 60 ฟุตได้ดีก็น่าจะ
แต่ถือว่า พอใจในการซ้อม
พอใจอยู่ครับ
เดี๋ยวเราจะซ้อมอีกไหมครับพี่
เดี๋ยวซ้อมต่อเดี๋ยวลองปิดอากาศใหม่แล้วเดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวเทียนอีกที
ครับนี
ตอนนี้ของพี่ป้อมบุษราคำครับเดี๋ยวดูกันครับ3
่
ล้านคืนนี้จะอยู่ในกระเป๋าไทย
ประมาณ 10 กว่านาทีนะครับก็จะแข่งแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวดู KR วิ่งนะครับซ้อม ก็จะเป็นการซ้อมครั้งสุดท้ายนะครับ
ของจริงนะครับของจริงเราไม่ได้จัดฉากนะครับ3 ล้านก็เงินจริงๆนะครับคืนนี้ ไม่มีมือล้นต้องเงินมือครับ เสียอาการนิดๆนะครับไม่ใช่ปัญหาครับตัวเอาอยู่ครับ
พี่แชมป์เห็นเขาวิ่งแล้วเป็นไงบ้างครับพี่
เฉยๆครับ
รู้สึกว่าไหวนะพี่
มองไม่เห็นเวลาเลยไม่รู้ว่าอะไรไม่รู้จะกลัวอะไร
แล้วเห็นตอนออกเห็นจังหวะออกแล้วเป็นไงครับ
ตอนออก ก็เฉยๆครับก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ทันตอนออกเราต้องตั้งใจ
นะพี่
ขับรถมองรถตัวเองอะ
ครับ
ตอนขับคือถ้าเราไปมองรถคนอื่นแล้วมันจะพาเราหล่น
ครับ วิ่งเราไปแล้วเป็นไงบ้างครับ
อาการรถถือว่าจะได้พี่แต่ว่าตอนนี้แก้ปัญหาน้ำมันอยู่ครับเพราะว่า น้ำมันตอนกลางวันกับตอนกลางคืนมันจะข้ามต่างกัน
ครับคิดว่าไงครับกับเวลาที่เหลืออยู่
ทันครับยังไงก็ทันแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วก็เดี๋ยว
ครับ
test อีก run สอง run ก็เก็บรถแข่งแล้วครับ
มันไม่ใช่อาการที่มัน แบบเป็นเรื่องน่ากังวลใช่ไหม
ไม่ครับมันเรื่องที่ว่ามันเป็นสภาพอากาศมากกว่าครับ
เจอ
รถกลางวันกับรถกลางคืนน้ำมันมันจะหนาไม่เท่ากัน
ครับยังมั่นใจอยู่ใช่ไหม
ครับ มั่นใจเต็มร้อยครับ
โอเคครับ
ครับผม
แปลกๆอ่ะว่าติด ว่าก่อนมันจะหนืดอ่ะมันออกแล้ว รถมันจะเบรกกันนะออกแล้ว เนี่ยมันวนแล้ว มันอูบแล้ว ลองเกียร์เดียว รถมันเดี๋ยวรถมันจะวาร์ปแล้วเนี่ยออกแล้ว รถเร่งไม่ขึ้นแล้ว เร่งแล้วก็ มีแรงออกแล้วรถมันไอ้นี่แล้ว เหนื่อยรถมันเหนื่อยแล้ว
โอเคเดี๋ยวดู GTR นะครับสตาร์ทเครื่องนะครับว่า เป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นการฟังเสียง GTR สตาร์ทครั้งแรกของผมนะครับ นุ่มๆนะครับไม่ได้กระโชกโฮกฮากนะครับ
เอาละครับ ของจริงมาแล้วครับตอนนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ แข่งกันถึงไฟแล้วครับทั้ง KR ทั้ง GTR โอ้โหว่าหนึ่งที
GTR มีฟรีทิ้งเยอะมากเลยนะครับ
พี่ว่าดูราคาก่อน
ดูยัง น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งรันของ GTR นะครับ ก็จะเป็นรันสุดท้ายนะครับก่อนจะวิ่งนะครับ พี่ปอมเห็น GTR แล้วเป็นไงบ้างครับ
ถ้าออกแบบนี้น่าจะโดนเพราะว่าอย่างที่เราลองเนี่ยเรายังไม่หลุด
ถูกครับ
12 นะ
ครับ
คิดว่ายังไงก็ยังมั่นใจอยู่
ครับ แล้วเรื่องที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้เป็นไงครับ
ตอนนี้น่าจะมีเรื่องของหัวเทียนกับเรื่องน้ำมันที่มันแบบน่าจะบางไป
ครับ
พอไล่เมื่อกี้และอากาศเหมือนอากาศเริ่มเย็น
มีความเป็นห่วงไหมพี่
ไล่ใหม่ก็น่าจะดีขึ้น
แต่ยังมั่นใจอยู่
ยังมั่นใจอยู่ครับยังอยู่ใน 11 กลางๆ
ครับ GTR เกิดปัญหาแล้วนะครับตอนนี้มีอาการเพลาขาดนะครับ คิดว่าน่าจะเพลาขาดนะเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงครับตอนนี้ก็ คนมุงกันในฝั่ง GTR เนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ฝั่ง KR นี่ก็พร้อมแล้วนะครับ เพลาขาดจริงๆนะครับ อันนี้คือซากเพลาที่ขาดนะครับ
ให้เกียร์ขาดมันสื่อเกียร์ขาดนี้เพลาขาด
ออกแรงขนาดเพลาขาดเลยนะครับ ก็เกิดปัญหาแล้วนะครับ คิดว่าไม่ได้วิ่งแน่นอนนะครับ คุณอะไรครับอย่างนี้ทำไงครับ
ไม่รู้เลยครับ
ยังไม่ได้คุยกันไว้เรื่องนี้
ใช่ครับว่ายังไม่ได้คุยกันไว้ว่ารถใครมีปัญหา ซ่อมทันไหมอะไรทันไหมยังไม่รู้ครับ
โอเคเป็นไงบ้างครับพี่
ก็คือ มันพังครับ
ครับ
เพลาหน้าขาดกองอยู่นี่เพลาหน้า
ครับ
มันสะสมมาตั้งแต่ที่วันที่เราซ้อม
ครับ
ประมาณนั้นครับ
เห็นก่อนบอกว่าก่อนหน้านี้นี่มีเกียร์
เกียร์ขาดไปแล้วรอบหนึ่ง เมื่อวันซืนเองเมื่อวันซืนเกียร์ขาดไปรอบหนึ่ง ครับ
แล้วการลงที่ลงไปตอนแรกเป็นยังไงบ้างครับพี่รันแรก
รันเมื่อกี้เหรอครับ
ครับ
เมื่อกี้คือเราลงไปเรารู้แล้วว่ารถเราไม่สมบูรณ์แล้วเพราะว่ามันไม่ดึง
ครับ
มันฟรีทิ้งอย่างเดียวเลย
ครับ
คือว่าถ้าอาการขับสี่คือออกไปมันต้องดึงพรวดออกไปแต่ตอนนี้มันฟรีทิ้งอย่างเดียวเราก็เลยสงสัยเราก็วนกลับมาเพื่อลองอีกรอบหนึ่ง
ครับ ครับ
มันก็ฟรีทิ้งแล้วรอบสุดท้ายก็นั่นแหละครับเพลากระเด็นออกมา
อ๋อก็รู้เลยครับ
ครับผม
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับพี่
รู้สึกเสียดายเสียดายเสียดายอยากวิ่ง มากๆเพราะว่าคือเอาตรงผมก็มั่นใจในรถตัวเองใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะทำยังไงกันต่อครับพี่
ก็คือตอนนี้รอพี่บี เขาจะกำหนดวันมาให้แต่น่าจะอีกเป็นเดือนนะครับที่เขาบอกมานะเพราะว่ามันต้องรอฝนรออะไรมันจะให้มันไม่ตรงกับฝน
ครับ ครับ ครับ
ประมาณนั้นครับ
แล้วหลังจากนี้คิดว่าจะทำอะไรแอบมาเพิ่มไหมครับพี่
ไม่ทำครับเพราะรถมันวิ่งได้แล้ว
ก็คงไปทรงนี้แหละ
ไปทรงนี้แหละแต่ว่าเปลี่ยนเพลาเปลี่ยนอะไรให้มันสมบูรณ์ให้
ครับ
ครับแล้วก็เก็บรถเลยยาวเลยเก็บรถรอ
ครับ ยังมั่นใจอยู่ไหมครับพี่
มั่นใจครับจากนั้นก็ฝากเชียร์GTRด้วยครับก็คือใครที่รักที่ชอบก็เชียร์กันใครรัก KR ก็เชียร์ KR
ครับ
แล้วก็เดี๋ยววันแข่งจะมาบอกกันอีกที
ครับ
ล่วงหน้าอีกทีครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับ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 
วันนี้จริงๆผิดหวังนิดนึงที่ไม่ได้วิ่งนะ รถเราถือว่าพร้อมแล้วก็ไล่จน ถือว่าโอเคเรามั่นใจว่ายังไงก็วิ่งได้เพราะเวลาเราไม่มีหลุดวันนี้เราวิ่งในเวลาที่เราอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่เราตั้งไว้
มาตรฐาน ครับ
แล้วก็ แล้วรถเขาพังจริงๆถ้าสมมติวิ่งไปรันหนึ่งแล้วเราก็ไม่ยอม
ครับ
แน่นอนแต่วันนี้เราโอเคช่วงพังที่ซ้อมเนี่ย
ครับ
เราก็ ให้โอกาสเขาแก้ตัว
คิดว่าจะได้วิ่งเมื่อไหร่ครับพี่
ก็น่าจะสัก2
แต่
อาทิตย์ถึง 3 อาทิตย์
น่าจะ 2 อาทิตย์ขึ้นไปครับ
ถ้า2 อาทิตย์ยิ่งมีเวลาเนี่ยยิ่งเสร็จผมจะไปยืดชักใหม่แน่นอน
อ๋ออันนี้คิดว่าจะทำอะไรเพิ่มครับ
เยอะเลยครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องไปยืดใหม่ยืดชักใหม่ทวงใหม่เดี๋ยวบอก
ผ่าเครื่อง
ก็ยกเครื่องลงทำใหม่
ใหม่ ทั้งชุดเลยครับ
ครับ
น่าจะเวลาดีกว่านี้
ยังมั่นใจ
ยังมั่นใจยังมั่นใจ
มั่นใจ ถึงคนที่ชอบ KR นะครับ ไอ้เจ้าทากเทอร์โบวันนี้เต็มที่แล้วครับ แค่มันมีอุบิเหตุนิดหน่อยครับก็เดี๋ยวกลับไป ทำใหม่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีใน
ครับผม
วันแข่ง
นะเดี๋ยวแจ้งวันเวลาให้ทราบอีกทีหนึ่งวิ่งแน่นอน
วิ่ง
ได้ครับ
ยังไงวิ่งแน่นอนวันนี้จริงๆเตรียมกระสอบมา2
แน่นอน
ลูกอ่ะ
ใช่ครับหอบเงินกลับ
หอบเงินกลับ นะสายนอกๆที่เป็นคนรัก KR แล้วก็เพื่อนๆในวงการ ฝากเงินมาวันนี้เบ็ดเสร็จเนี่ยประมาณเกือบ10นะเตรียมกระสอบปุ๋ยมาเลยวันนี้แต่โอเคเราก็เข้าใจวิ่งไม่ได้
วิ่งไม่ได้
ก็ไม่ฝืน
ครับ
เราไม่อยากไปทำให้พอแข่งเสร็จแล้วอยากให้มิตรภาพยังเหมือนเดิมอย่างวันนี้เพื่อนบอกว่าโอเคมันมีปัญหาแหละไม่วิ่ง
ครับ
ก็โอเคเราก็บอกในส่วนกันประจำเราขอ 10% ก็โอเค win-win แล้วนัดกันใหม่
ได้ครับ
ครับ
โอเคนั้นเดี๋ยวพบกันวันแข่งแล้วครับทั้งคู่ยังไงฝากเชียร์อยู่นะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมอะไรครับสวัสดีครับ